มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับลายตอกช่างไข่เล่มนี้เพิ่งมาแบบสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวผมรีวิวให้รับชมนะครับก็เช่นเคยเดี๋ยวไปพร้อมบัตรนะครับสามารถตรวจสอบบนออนไลน์ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จุดเด่นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็คือแหม่รัดที่ใช้เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์เงินที่เยอะมากนะครับ นี่ก็จะเป็นมีดในยุคตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ถึงปีสองสี่เก้าสี่เพราะฉะนั้นด้วยความที่เปอร์เซ็นต์เงินมันเยอะนะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะเด่นชัดกว่าใน จุดอื่นๆนะครับผมเนี่ยนะบริเวณกลั่นมีดเองก็เช่นกัน แล้วก็บริเวณตรงหน้าด้านบนนี้นะครับก็ยังถือว่ายังดีนะยังหลงเหลือได้เยอะกว่าเท่าที่เป็นนะครับผมบริเวณตรงด้ามเนี่ยเขาจะเรียกว่างาแบบนี้ว่างากระเด็นนะครับจะมีลายงาที่ค่อนข้างจัดจ้านเนาะงากระเด็นก็คือส่วนงานี้เนี่ย เดิมทีอาจจะต้องใช้งาขนาดใหญ่ไปทำเป็นมีดเป็นควานช้างใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเศษงาที่ถูก เกลาออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะกระเด็นออกมาเป็นงาเล็กๆนะครับเขาก็มาเอามาทำให้มันเป็นปล้องๆนะครับแล้วก็เอาไปเข้ามีดเล่มเล็กนะซึ่งเป็นการใช้งาได้คุ้มค่านะครับผมนะใบมีดตอกเป็นลายเสมาแบบเต็มใบนะลายมือตอกของช่างไข่เนาะบริเวณเหล็กดำก็จะเห็นได้ว่าเป็นสูตรของหลวงพ่อท่านนะฮะที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะใบมีดจะต่อให้เกิดสนิมก็จะเป็นสนิมแบบดวงๆนะครับไม่ได้เป็นสนิมแบบเต็มเล่มนะถือว่าเป็นสูตรการทำมีดที่เฉพาะทางจริงนะครับนะวัฒนธรรมการทำมีดเนี่ยก็จะได้มาจาก หลวงพ่อขันวัดเขาแก้วนะครับผมนะฮะแล้วก็บริเวณตรงกันมีดแห้งเดิมสนิทดีนะครับผม เล่มนี้เนี่ยผมได้มาจาก มือโดยตรงก็คือจากมือชาวบ้านเนาะก็เลยไม่แพงมากนะฮะสามารถที่จะเล่นหาบูชาได้นะฮะอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับผมท่านใดที่สนใจมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะฮะเล่มนี้จบที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับไปพร้อมบัตรรับประกันได้เลยนะครับผม